สวัสดีครับ วันนี้ไม่ออกคลิปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีตัวเลขตัวเลขหนึ่งอยากให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ โอเค ประจำวันพฤหัสที่ สี่ กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะฮะ เดสก์ท็อปไปที่ Google Sheet นะครับ แล้วก็มือถือ Streaming นะฮะ ผมจะไปเร็วๆดีกว่านะฮะ อันนี้ฮะ ให้ดูที่แดชบอร์ดกันเลยนะครับ นี่ฮะ ลบ เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายระยะยาวนะฮะ ได้เห็นเลข เจ็ด แล้วจากเมื่อวานเลข แปด นะครับ อ้าวปรบมือ เย้ นะฮะ แล้วก็ไอ้หกหลักสุดท้ายก็ยังเป็น เจ็ด เจ็ด สาม สี่ ห้า หก ซึ่งใกล้เคียงแหละนะฮะ แต่ความหมายมันคือตรงนี้ฮะ ตรงนี้มันต่ำกว่าเลข แปด ซึ่งใกล้เคียงที่จะเข้าเลข ศูนย์ แล้วก็จะเป็นบวกเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ อ่ะ โอเค SCB นะครับ SCB ผมขายจนหมดเลยนะฮะ แล้วก็ไปเก็บมาโชคดีมาก ถือว่าโชคดีมาก แล้วไปเก็บมาท้ายตลาดนะฮะ นั่นก็คือที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หุ้นนะฮะ แล้วก็ตั้งขายเหมือนเดิมฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็มีตั้งรับไว้นะฮะ ส่วน TTB TTB ขายหมดตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ ก็ไปรับมาฮะ รับมาติดที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะฮะ แสนหุ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะ จริงๆมันแยกเป็นสองไม้ หกหมื่น กับ สี่หมื่น แล้วก็ตั้งเลย หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะ เอา เอากำไรแค่นี้นะฮะ แล้วก็โชคดีที่ไปปิด หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะฮะ แต่ผมไม่เสี่ยงที่ไปตั้งให้มันได้ เพราะว่ามันจะพลิกระหว่าง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะฮะ ก็ปล่อยไปมันยังไม่ถึงคิวหรอกนะฮะ ไอ้นี่หนังยาวนะครับ TTB นะครับ โอเค ไอ้กำไรอันนี้แหละฮะ ที่ทำให้เป้าหมายระยะยาวลบ เจ็ดจุดเก้า กว่าได้นะครับ อ่ะ ไปดูกราฟการลงทุนกันนะครับ กราฟการลงทุนนะฮะ ก็นี่ล่าสุดนะครับ ที่เห็นเป็นแหลมๆนะฮะ เตรียมพุ่งและเตรียมพุ่งหาเส้นนี้แล้วนะฮะ เส้นนี้ก็คือตรงนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือเลข แปดแสน นั่นเองนะฮะ หกหลักสุดท้าย แปดแสน นะฮะ ใกล้ความจริงมาทุกทีแล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ ก็มาแชร์กันแค่นี้ สวัสดีครับ